สวัสดีจ้า วันนี้เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็มารีวิวสไลม์ที่เราเพิ่งทำเองสดๆร้อนๆนะจ๊ะ ท่าดา สไลม์นี้ก็คือสี สีนี้เองมาแกะกัน อึบ ตัดพื้นออกก่อนนะจ๊ะ อืมก็มันก็ยืดนะ แต่ว่ามันก็แข็งนิดเดียวเอง คือทางที่ดีนะการเก็บรักษาสไลม์เนี่ย ควรจะเก็บไว้อะไรแข็งๆนะ ถุงก็ไม่ต้องคือแบบมันไม่ work นะจ๊ะ อันที่สองนะ ก็คืออันนี้นั่นเอง สีสีขาวเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าเราใช้กระปุกกระปุกเพโดนะ กระปุกเพโด นะเพโดเพโด อ่ะมาเรามาแกะกันเถอะ นะเราก็มีแค่นี้นะอุ้ยขอโทษนะจ๊ะ ก็คือวันนี้เรามีแค่นี้นะ ก็ ไม่เป็นไรมาก ก็ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บคัดนะจ๊ะ ไปละ